สวัสดีครับนักเรียน นี่ครูเมธาชมสุวรรณ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ระบบจำนวนเต็มเรื่องการบวกครับ นักเรียนคงเคยเรียนเรื่องการบวกกันมาแล้วตั้งแต่สมัยประถม แต่แต่ที่สมัยประถมนักเรียนเรียนนั้นจะเป็นการบวกของจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกด้วยกัน ในวันนี้เราจะเรียนการบวกของจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบครับ แต่ก่อนอื่น ครูขอทำการข้อตกลงอย่างหนึ่งก่อนคือ เดี๋ยวเราจะมองจำนวนเต็มบวกเป็นเรื่องของการมีเงินหรือได้เงิน และจำนวนเต็มลบเป็นเรื่องของการจ่ายเงินหรือเป็นหนี้สินนะครับ ถ้าเกิดเราจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวก เราต้องได้บวกแน่นอนถูกไหมครับ เรามีเงินมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งและได้เงินเพิ่มอีกจำนวนหนึ่งก็ย่อมจะต้องมีเงิน ถ้าเราเป็นหนี้ และเราเป็นหนี้เพิ่มขึ้น สิ่งสุดท้ายที่เราได้ก็ต้องเป็นหนี้ใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับเอาจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มลบ ก็ยังย่อมได้จำนวนเต็มลบเหมือนเดิม คราวนี้อีกสองกรณี คือถ้าเป็นกรณีที่จำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบมันเอามาบวกกัน ไม่ว่าจำนวนเต็มลบนั้นจะอยู่หน้าหรือหลัง เราไม่สามารถตอบได้ว่าเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบครับ ซึ่งเดี๋ยวครูจะอธิบายใน ในในวันนี้ ในเรื่องถัดไป เราลองมาดูตัวอย่างแรกกันครับ เมื่อเอาจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกมาบวกกัน ก็ต้องได้จำนวนเต็มบวกถูกไหมครับ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ ว่ามันเปรียบเสมือนกันมีเงินแล้วก็ได้เงินมาเพิ่มนะครับ เรื่องโจทย์ข้อนี้ ห้าบวกสามได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หลายคนรู้รู้อยู่แล้วในใจถูกไหมครับ ก็มีห้า สมมติมีเงินอยู่ห้าบาท ได้เงินมาอีกสามบาท รวมกันก็เป็น แปดนะครับ ง่ายๆเคยเรียนกันมาแล้ว ดู สไลด์ถัดไปครับ แล้วถ้าเกิดเป็นหนี้แล้วก็เป็นหนี้เพิ่มเหรอครับ จะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไรถ้าเอาเอาลบสี่บวกกับลบสองจะได้เท่าไหร่ครับ มีหนี้อยู่สี่เป็นหนี้อยู่สี่บาท เป็นหนี้เพิ่มอีกสองบาท นะครับดูดูดูตัวนี้นะ เป็นหนี้อยู่สี่บาท เป็นหนี้เพิ่มอีกสองบาท เพราะฉะนั้นก็ต้องสุดท้ายจะต้องมีหนี้หรือมีเงินครับ ก็ต้องเป็นหนี้เพิ่มขึ้นถูกไหมเป็นหนี้เพิ่มขึ้นหกจากเพิ่มขึ้นสองบาทเป็นหกบาทครับ เพราะงั้นเป็นหนี้หกบาท แล้วถ้าเกิดเป็นกรณีนี้นอกนะครับ ข้างหน้าเป็นบวกข้างหลังเป็นลบ เราจะตอบไม่ได้ครับว่าเป็นบวกหรือเป็นลบครับ เพราะว่า มันขึ้นอยู่กับว่าตัวไหนชนะ ดูตัวอย่างครับ มีเงินอยู่หกบาท แต่สุดท้ายเธอต้องจ่ายเงินออกสามบาท มีเงินอยู่หกบาท แต่ต้องจ่ายเงินออกสามบาท หรือเป็นหนี้สามบาทอย่างเงี้ยครับ หกบาท มีเงิน เป็นหนี้ สามบาท เมื่อทำการหักล้างกันหมดแล้วจะเหลือ เหลือหนี้หรือเหลือเงินครับ เหลือเงินใช่ไหมครับเหลือเงินสามบาทก็ต้องตอบว่าบวกสามหรือตอบแค่สามเฉยๆนั่นเอง สไลด์ถัดไปครับ สลับกันบ้างเอาลบไปข้างหน้าเอาบวกไปข้างหลัง บวกกันจะได้บวกหรือลบ ก็ตอบไม่ได้ครับอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ ต้องดูว่าใครชนะคือใครมีมากกว่ามีเงินมากกว่าหรือว่ามีหนี้มากกว่าครับ เช่นข้อนี้ ลบเก้าบวกสี่เท่ากับ เลขอะไรครับ มีหนี้อยู่เก้าบาท ได้เงินมาสี่บาท แต่พอได้เงินมาปุ๊บ เราต้องใช้หนี้ทันที เราต้องใช้หนี้ทันที พอหักล้างกันหมดแล้วมันก็จะเหลือ ห้าบาทซึ่งในกรณีเป็น หนี้ห้าบาทครับ เป็นหนี้ห้าบาท ลองมาดูตัวอย่างกันสักนิดนึงครับ ให้ลองตอบให้ลองคิดในใจตามครูนะครับ หกบวกลบสอง สี่ครับ ลบสองบวกลบห้า ลบเจ็ดครับ ลบสี่บวกเก้า ห้าครับ สิบเอ็ดบวกสิบสอง ยี่สิบสามครับง่ายๆนะ อันนี้บ้างละ ห้าสิบเก้าลบสี่สิบสองบวกลบสี่สิบสองครับ โอ้ คิดในหัวไม่ทันใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเกิดเป็นเลขมากๆอย่างเงี้ยถ้าเราคิดในหัวไม่ทันอะนะเราต้องมีการตั้งทดคราวนี้เราจะตั้งทดยังไงได้บ้างครับ ก็ ห้าสิบเก้าบวกลบสี่สิบสองใช่ไหมครับ แล้วก็ วาดเลขบวกหนึ่ง ห้าสิบเก้าอัน บวกกับเลขลบสี่สิบสอง สี่สิบสองอัน หักล้างกัน ก็จะเหลือ สิบเจ็ดครับ ง่ายไหม ถ้ามานั่งลบอย่างนี้ไหวไหมครับจะนั่งจะนั่งเขียนบวกหนึ่งกับลบหนึ่งแบบนี้ไหวไหมครับ อันนี้แค่ห้าสิบไง อ่ะถ้าถ้าเป็นเป็นเป็นข้อ ต่อไปแล้วครับ ข้อนี้นะครับ หนูนักเรียนจะเขียนทั้งร้อยทั้งเจ็ดร้อยอันนะครับ แล้วก็จะเขียนทั้งทั้งหกร้อยอันแล้วก็มาหักลบกันไม่รู้กี่ร้อยอันนะครับ แล้วก็นับเอาไม่รู้กี่ร้อยอันเช่นกันโอเคไหม เพราะฉะนั้นวิธีการคิดในใจมันก็พอทำได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เลขมันเยอะ ก็ต้องทำการตั้งทดนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าต้องมานั่งวาดเดี๋ยวอ้วกแตกแน่ๆเลย แต่ลองมาดูครับวิธีการเราก็มีอยู่ เรามองให้เป็นมีเงินกับได้เงินเอ้ยมีเป็นมีเงินกับเป็นหนี้ครับ เป็นมีเงินกับเป็นหนี้สีเขียวมีเงินสีแดงเป็นหนี้ถามว่าตอนนี้ ระหว่างเงินกับหนี้ ใครมีปริมาณมากกว่ากันปริมาณตัวของตัวเลขมากกว่ากันครับ ต้องมีเงินถูกไหมครับตอนนี้มีเงินเรามีมากกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเอาทั้งสองเลขนี้มาตั้งลบกันโดยเอาตัวมากไว้ข้างบน เอาตัวมากไว้ข้างบนครับตั้งลบแล้วตัวมากไว้ข้างบนคือเจ็ดลบสิบสองลบกับหกร้อยแปดสิบสี่ณตรงจุดนี้เราทำการลบกันปกติ ก็จะได้เจ็ดสิบแปดครับ แต่พอได้เจ็ดสิบแปดแล้วเรามาคิดก่อนณตอนนี้ มีเงิน หรือเป็นหนี้มากกว่ากัน ถ้ามีเงิน เราตอบเจ็ดสิบแปด ถ้าเป็นหนี้มากกว่าเราตอบลบเจ็ดสิบแปดนะครับซึ่งกรณีนี้คือ เรามีเงินมากกว่าแล้วก็เลยตอบเจ็ดสิบแปดไป นะครับ อ่ะมาดูสไลด์ สุดท้าย เหมือนเดิมนะครับทำการคิดในใจเหมือนกันแต่ให้เรามองว่าตัวไหนเป็นเลขมากกว่าเลขตัวไหนที่มีปริมาณมากกว่าเราค่อยเอามาหักลบจะช่วยทำให้การคิดนั้นเร็วขึ้นนะครับกรณีนี้แปดกับลบห้า แปดมากกว่าแปดลบห้าเหลือ สามครับ ห้าบวกลบหกใครมากกว่ากัน ลบหกก็ต้องมีค่ามากกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาต้องเอาหกไปลบกับห้าแต่ต้องตอบติดลบถูกไหมครับเพราะว่านี่มากกว่านะครับลบหกมากกว่าห้า พอลบกันต้องเหลือ ลบหนึ่งครับ ลบสามบวกลบเจ็ด เจ็ดมากกว่า ก็เจ็ดลบสามเหลือ สี่ครับ ลบเก้าบวกสอง ลบเก้ามากกว่า เอาเก้าลบกับสองเหลือเจ็ดแต่ต้องตอบลบเจ็ดครับเพราะว่าลบมากกว่า สุดท้ายลบสี่กับสี่ เท่ากันถ้าเท่ากันให้ตอบ ศูนย์ครับ นะครับนักเรียน วันนี้ก็เราได้เรียนเรื่องการบวกของจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบไปแล้วเดี๋ยวให้เรียนลองทำโจทย์ใน Google Form ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ